ซาบลาบอยู่พุ่นน่ะ เห็นบ่พุ่นน่ะ ปีที่แล้วเขาเจ้าปลูก เม็ดเก่าเพิ่นร่วงหล่น ยอดเพิ่นก็แก่แล้ว <laughs> ยอดก็เก็บบ่ได้แล้ว จื้อเข้ามาเก็บข้างในนี่กันนะ คือทรงยั่วยวนตาแท้ ขายเงียนๆซะล่ะ <laughs> ทรงยื้อคือซั่นดอกจ้ะ เบิ่งหน่วยนี่จ้ะ ว่ามันเม็ดมันนั่นเฒ่าไป เม็ดก็กำลังพอดีอยู่จ้ะ หวานหวาน พุ้นนะ เบิ่งแหน่พุ้นนะ สับลาบอยู่ โอ้ย เสียดายเด้ แต่สร้างเถอะ จั่งใดก็มาเก็บเม็ดแก่มันกำลังสวย อันนี้ฝักแก่มันดอกจ้ะนี่ เห็นพองๆ นี่สงสัยจะ สงสัยจะพอดีพอดี พ่อแม่พี่น้องจ้ะ จะพาย่างเบิ่งจ้ะ นั่นน่ะ ซาบลาบเลย พอดี 2 อาทิตย์ พอดีน้องสวยมา พาน้องสวยมาเก็บเอา อันนี้พอดีแล้วนี่ แก่แล้วนี่ ฝักแก่แล้วนี่ ตั้งกล้องเจ้าของ มึงฝักมาข้างในมันจ้ะ อ่อนอยู่ หวานหวาน ผัดใส่กุ้ง ผัดใส่ตับแซ่บแล้วนี่ อยู่ในห้างที่เขาขายมันก็บ่ได้อ่อนปานนั้นดอกจ้ะ เวลากินก็ติดฟันคือเก่าหั่นล่ะ พอแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เอาพอได้ผัดได้ถ้วยหนึ่งก็พอแล้วจ้ะ พาเบิ่งซื่อๆ พุ้นน่ะ สับลาบอยู่พุ้นน่ะ แบบว่าพอแล้ว พอแล้ว เห็นฝักอ่อนก็เก็บอยู่เด้เหรอ ปากกับใจบ่ตรงกัน <laughs> ต่อไปได้เข้าไปเหยียบไปย่ำในสวนเพิ่นเด้อจ้าเด้อ เหยื่ออยู่ข้างนอกนี่ล่ะ เอาละจ้ะ พอแล้วพ่อแม่พี่น้อง เอาพ่อผัดได้จานหนึ่งบ่ พุ้นน่ะ พายางเบิ่ง สับลาบอยู่พุ้น พาเลาะป่ามื้อละนิดละหน่อย พ้อพะนะ บัดว่า เด็ดของเขาเจ้าเซยอยู่ โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า <laughs> ส่ำนี้ละ คลิปนี้จอยก็ขอฝากไปแค่นี้เด้อจ้าเด้อ กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมจ้า เก็บผักผู้เดียวก็ม่วนอยู่ผู้เดียว เก็บหลายคนยังม่วนคัก ถ้าน้องเจ็บ ถ้าน้องสวยมา นะจ๊ะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสับลาพี่บุญ อุ้ย จะแม่นงามคัก ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบายค่ะ